น้องแอร์ปอนะคะ เป็นสาวกะเหรี่ยงโป
น้องแอปเปิลอุ้มเมืองได้
อุมวังได้เจ้า
เป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายเนาะเด้งดึงเด้งดึง
แซ่บค่ะ
แซ่บเลยนะทอดกรอบสมุนไพรครับว้าวในปลาเนาะ
มาเลยจ้ะมาเลย จ้า
เห็ดผึ้งหวาน
ถ้วยเดียวไป
สวัสดีกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่เขื่อนแม่กวงอุดมธาราครับจังหวัดเชียงใหม่ครับ โอ้วันนี้บรรยากาศดีมากเลยครับ พอดีว่านัดเจอสาวปกากยอหรือว่าสาวกะเหรี่ยงนะครับเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังเลย ก็มาทักทายกันนิดนึงนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บใครเอ่ยโอโมชเปอร์ค่ะ
เอามือชอปเปอร์ค่ะ
โอ้โหชื่อน้องอะไรครับเนี่ย
ชื่อน้องแอร์ปอนะคะ เป็นสาวกะเหรี่ยงโป
กะเหรี่ยงโป
ใช่ค่ะ เป็นกะเหรี่ยงโป
กะเหรี่ยงโปนี่คือแตกต่างกับกะเหรี่ยงยังไงครับ
กะเหรี่ยงสกอร์เหรอคะกะเหรี่ยงโปเขาจะทักทายกันคนละภาษาค่ะ
ครับ
ไม่ใช่โอหมูชอปเปอร์ เขาจะทักทายเป็นเอามาช่องพาผุยหมงแควกุในกุแกหอ
เอ้า โอ้โหคุยได้หลายภาษา
ใช่ เออไม่ค่ะพูดพูดได้นิดๆหน่อย
นิดๆหน่อยๆแต่น้องน้องแอร์ปอเป็นกะเหรี่ยง
ๆ เป็นกะเหรี่ยงโปค่ะ
โป อ๋อ
พูดสกอร์ได้นิดนึง
จ้ะจ้ะ พอดีพี่ มัวแต่ไปอยู่กับชนเผ่าอาคานาน
อ๋อ
ไม่ได้เจอชนเผ่ากะเหรี่ยงนานนาน <laughs> พอดีว่าเหมือนแบบได้เจอแบบความหลังเลยครับเพราะว่าเมื่อก่อนอยู่กับชนเผ่ากะเหรี่ยงนานมากแล้วก็คิดถึง ก็ดีใจที่ได้เจอน้องแอร์ปอนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับตัวจริงสวยมากเลยเนี่ยโอ้โห
ขอบคุณค่ะ ตื่นเต้นเลยนะเนี่ย
เพจชื่อเพจอะไรครับเพจน้องครับ
เพจชื่อเพจแอปปี้ปอปี้ยาค่ะ
อ๋อแล้วก็มี YouTube ด้วย
ใช่ค่ะ มี YouTube ช่องแอร์ปอค่ะ ชื่อชื่อตัวเองเลย
อ๋อแอร์ปอนี่มีความหมายไหมครับ
แอร์ปอเหรอคะ
ครับ
อืมโอ้ความหมายมันไม่มีหรอกค่ะ <laughs> แต่ว่า
อ๋อไม่มีคือคือแอร์ปอเลย
เป็นคนข้างบ้านเขาตั้งให้ค่ะ ก็เลยเอามาเป็นความหมายว่าแอร์ปอแปลว่าคนข้างบ้านตั้งให้ ก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความหมายแปลว่าอะไรเหมือนกัน
อ๋อ อืมแต่ขอบอกว่าแบบชื่อน่ารักดีครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ก็ใครที่อยากจะเห็นช่องน้องทำเกี่ยวกับอะไรก็สามารถเข้าไปติดตามในช่องได้เนาะ
ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ครับเป็นแนว vlog เนาะ
ใช่ค่ะประมาณนี้
ครับ เป็นแนววัยรุ่นเป็นสาวชนเผ่าที่คุยเก่งคนหนึ่งแล้วก็น่าติดตามคนหนึ่งเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะพาน้องแอร์ปอไปที่สะพานแขวนนะครับเนาะ
อืม พร้อม <laughs>
<laughs> ไม่เคยมาใช่ไหมครับ
ไม่เคยมาค่ะ ที่นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มา
จ้ะได้เลยเดี๋ยวเราไปชมสะพานแขวนนิดนึงนะครับนะ ครับ
Let's go
<laughs> คุยเก่งนะเนี่ย ครับอ่ะ ครับสะพานแขวนนะครับไม่ได้มานานมากเลยครับเขื่อนแม่กวงอุดมธาราครับ โอ้ก็มีคนมาตกปลานะครับโอ้ไม่ได้มานานเลย ครับ คิดถึงลุงสมบูรณ์เลยครับ อ่ะทักทายครูเองหน่อยครูเองสวัสดีเจ้าโอโมชอปเปอร์เนาะ
สวัสดีเจ้า โอโมชูเปอร์
เป็นไงบ้างนางเอกเราวันนี้
น่ารักมากเลย
น่ารักมากเลยนะ
เจ้า
ครับ
อู้เก่งขนาด
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปสะพานแขวนข้างหน้านู่นนะครับนะโอ้เห็นแล้วก็อยากหาปลานะครับเนี่ย
ค่ะ
ไป
คนหาปลา
ครับ ถนนก็จะ adventure นิดนึงนะครับ โอ้โห น้ำกัดเซาะถนนนะ ครับนี่ก็เป็นวิวเขื่อนแม่กวงนะครับเนาะก็น้องแอร์ปอก็มาครั้งแรกนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับแต่ว่ามาตอนที่เขากำลังซ่อมสะพานกันอยู่ เสียงอาจจะดังนิดนึงเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวก็แบบได้ไปเดินดูวิวก็ได้
อ่าได้จ้ะครับตัวจริงเป็นคนคุยเก่งมากเลย <laughs> ครับ
เมืองก็ได้นะน้อง
โอ้เมืองได้
ฮะ
โอ้เมืองก็ได้
เจ้า
อ๋ออู้เมืองได้น้องแอร์ปออู้เมืองได้
เจ้า
โอ้เมืองได้เจ้า
โอ้โหนี่สาวเชียงใหม่แต้ๆเลยเนาะ
เจ้า
แล้วบ้านอยู่ที่ไหนเจ้าเนี่ย
บ้านบ้านอยู่หอดเจ้า
บ้านฮอดอ๋อจ้ะ
เจ้า
พูดกะเหรี่ยงก็ได้พูดเมืองก็ได้กลางก็ได้เนาะ
ได้ค่ะ
ภาษาอังกฤษแล้วครับ นิดหน่อย
Um excuse me. <laughs>
<laughs> โอเคจ้ะโอ้โหเนี่ยนายคนนี้ไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวจะพาน้องไอปอไปเดินสะพานแขวนนิดนึงเนาะ เพราะว่าบรรยากาศดีมากพี่ก็ไม่ได้มานานมากเลย
อืม
ปกติจะเดินทางกันไปเรื่อยๆเข้าป่าเข้าดอยไง
โอเคค่ะ
ครับไปไปเลยดีกว่าเนาะ อ่ะครูเอี้ยงทำไมน้องแอปปอตัวสูงกว่าน่ะ <laughs> ต้องกินนมเยอะๆนะ
ลืมกินนม
<laughs> ครับ
ทันแล้ว
โอ้ก็ กำลังซ่อมแซมอยู่นะครับนะ ไม่ได้มานานนานมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนรับชมนะครับ ที่เขื่อนแม่กวงอุดมธาราแห่งนี้ครับ
มีคนมา
ครับ กำลังซ่อมอยู่เนาะ รถผ่านได้สองตันความสูงไม่เกิน สองจุดสาม เมตรนะครับ ว้าวนี่ ว่างๆพาน้องไอปอไปหาปลาดิไหมเนี่ย
ไปหาปลา
<laughs> ครับ
เห็นเห็นปลาตัวใหญ่แบบอย่างนี้เลยใช่
โอ้วิวสวย ใช่เมื่อกี้นี้ตอนที่เราขับรถเข้ามานะชาวบ้านก็ไปหาปลากันตัวใหญ่มากแต่ถ่ายไม่ทันนะครับ โอ้โหอากาศสดชื่นมากเลยครับ
โอ้ ค่ะ
โอ้รถมาไปแล้วครับ <laughs> นี่คือทางไป
เนี่ยเราสามารถขับรถไปแอวหมู่บ้านข้างหน้าได้
ป่าสักงามใช่ไหม
ค่ะ
ครับ นี่
เนี่ย
วิว
ต้องให้น้องอยู่ฝั่งนี้
วิวตรงนี้นะครับโอ้โหสวยมาก
วิวงาม
ครับ ก็เก็บความสวยงามให้ได้รับชมนะครับ โอ้ลมพัดเย็นมากเลยน้องไอปอ
อ๋อใช่ค่ะ
<laughs> ครับ
โหวิปปิวสวัยเลย
<laughs> จ้ะ ครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปชมตรงกลางสะพานหน่อยป่ะแล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินนิดนึงนะครับโอ้โห
ร้านประจำของเรา
ร้านประจำพวกพี่อยู่ฝั่งนู่นนะครับ
ตรงนู้น
นู่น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 ฝั่งนู่นเลยใช่ใช่ครับ
โอ้
<laughs> ครับ ปกติพี่เคยมาล่องเรือกับลุงสมบูรณ์มาหาปลาครับแต่นานมากละ
ล่องตรง
ใช่ใช่บริเวณนี้แล้วก็ไปหาหมายเขาเขาจะมีการดักแน่ง แล้วก็ได้ปลาตัวใหญ่มาก
โอ้ อยากลองจังเล
<laughs> เดี๋ยวเอาไว้วันหลังเนาะวันนี้พามาชมสะพานแขวนกันก่อน
ย ค่ะ วิวสวยมากเลยค่ะ
ครับแต่ ครับเสียดายว่าวันนี้เสียงดังไปนิดนึงเขากำลังซ่อมแซมปรับปรุงสะพานนะครับ
ใช่
ไปลองเดินไปชมตรงกลางหน่อยปะนิดนึงโอ้โห
ซ่อมสะพานนะจ๊ะ
ครับซ่อมสะพานครับโอ้โห
อุ้ยคุณป้าไปซ่อนเห็ดได้เลยค่ะ
ฝั่งนู้นเป็นป่าสังงามนะครับ
ปลาเข้าปลาละ ที่นี่มีทั้งเห็ดทั้งปลานะ
ใช่อุดมสมบูรณ์มาก
เห็ดก็เยอะเดี๋ยวไปให้ไปดูหน้าปากซอยขายเห็ดเต็มเลย
อ๋อทางเข้าที่เขื่อนอุดม
ใช่ค่ะ
แม่กวงอุดมธาราใช่ไหมอ่าครับครับ โอ้เสียงดังนิดนึงครับแต่ว่าวิวงามครับวิวงามจับใจเลยครับนี่ โอ้โห โอ้สวยไหมน้องไอปอ
สวยเหมือนเหมือนเป็นกุญแจคู่รักอย่างนี้ปะ
อ๋อ
ไม่น่าใช่
เหมือนประมาณเกาหลีนะ
อ่าใช่ค่ะคล้าย
สลักชื่อไว้เนาะ <laughs> ครับ ใช่อ่ะเดี๋ยวไปหาอะไรทานดีกว่าเนาะครับ
อยากเข้ากรอง เอาละค่ะไปหาข้าวกินก่อน
ๆหิวแล้ว
ครับหิวแล้วเนาะ <laughs> ครับ
นู่นบนดอยนู่น วิวสวยๆนะ
ครับบรรยากาศลุงเจริญใช่ไหมครูเอี้ยง
ใช่แล้ว
ไม่ได้มานานเลยเนาะร้านนี้ก็เป็นร้านประจำเวลาเรามาเขื่อนแม่กวงก็จะแวะมากินนะครับ ซึ่งมีบรรยากาศดีนะ แล้วก็อาหารอร่อยครับ
พาแม่กับน้องมากิน
ครับก็
น้องมาข้างใน
นี่ครับโอ้โหแม่เห็นแล้วแบบอยากหาปลานะครับ แต่ว่าเรามาเที่ยวกันก่อนนะครับนะครับ พาน้องแอร์ปอมากินของอร่อยกันเนาะ
อื
<laughs> จ้า
ม พร้อมกินค่ะ
ครับปกติเป็นคนกินเยอะไหมครับเนี่ย
ไม่เยอะค่ะกินนิดเดียว
นิดเดียวนะ อ่าได้เลย
<laughs> นิดเดียว
ครับจัดไปเนาะกินปลาไหมครับ
กินค่ะกินกินได้หมดเลยค่ะ
กินได้หมดเลย
ใช
โอ้เป็นคน่อยู่ง่ายกินง่ายเนาะโอ้น้องสาวคนนี้ไม่ธรรมดานะครูเอี้ยงวันหลังนี้ต้องพาไปบุกตะลุยกันสักหน่อยละ
ใช่แล้ว ไป
<laughs> วันนี้พามาเที่ยว
รับน้องเบาๆอ่ะ
ครับ
รับน้องเบาๆเอ้
<laughs> ครับก็ดีใจที่ได้เจอตัวจริงนะ
ย
เพราะว่าน้องเขาก็เป็นเน็ตไอดอล
ใช่
ครับมีคนติดตามเยอะมากในเพจนะ
ดังนะ ในเพจอ่า
ใช่ครับ ก็ดีใจได้เจอกัน
ดีใจเหมือนกันค่ะที่เจอพี่เบียร์กับพี่นกเอี้ยง
ครับ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวขอให้ YouTube ปังๆนะคะ
คร
สาธุ
ได้
ับ
ค่ะ
กับข้าวไวๆ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาสั่งอาหารก่อนเนาะ
ค่ะ มาแล
ครับ นี่มาแล้ว
้ว
อาหารหลักสิบนะครับ หลักร้อยนี่ไม่แพงมากนะครับ
อ๋อ
อื้อหือ
อื ม
ให้ครัวของเอ็มมาสั่งอาหารก่อนครับ
อินเสิร์ตอาหารก่อน
ครับ
ส้มตำอร่อยร้านนี้ ใช
ถ้ามาเขื่อนถ้ามีฝนตกแบบนี้นะถือว่าคุ้มเลยนะครับนะครับบรรยากาศตอนฝนตกปรอยๆ
่
แล้วก็อาหารอร่อยๆนะครับนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือได้พาน้องแอร์ปอมาสัมผัสบรรยากาศแล้วมาชิมอาหารที่นี่นะครับนะ
ถูกใจไหมคะบรรยากาศ
ประทับใจมากเลยค่ะบรรยากาศคือแบบโอ้
<laughs>
ครับ
ไว้มาอีกรอบเรามาล่องเรือหาปลานะ
ใช่ใช่วันนี้พามาเปิดตัวกันก่อน
ใช่
เห็นแต่ในเพจเจอตัวจริงก็คุยเก่งน่ารักนะครับนะ <laughs> ครับคุยเก่งจริงครับนี่อยู่ข้างหน้าสะพานแขวนนะครับอยู่ไกลๆนู่นนะครับ
แล้วตำปูปลาร้า
ตำปูปลาร้าแล้วก็มีข้าวเปล่ามาแล้วครับ ว้าวหอมๆเลยกองทัพต้องเดินในท้องนะครับนะน้องแอร์ไลน์เอ้ยไม่ใช่น้องแอร์ไลน์น้องแอร์ปอยไม่ไปไหนนะ
เปลี่ยน
เออ
ก็
ชื่อไปซะแล้ว
<laughs>
แอลานี่อันหมู่บ้านของลาหู
ลาหู ใช่ใช่ใช่
กลายเป็นชื่อหมู่บ้านซะแล้ว
<laughs>
ได้อยู่ได้อยู่
เมนูง่ายๆมาก่อนนะ
ครับอ่ะคุณเอ็ง
เดี๋ยวรอปลา
ชิมเลยไหมหรือว่ารอทีเดียว
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวแสบท้อง
อ่าได้เลยได้เลย
ชิมก็ได้
ครับ
แอปปอชิม
ไอปอเลยครับไอปอว้าวนี่
แม่
อืม
เบาๆ
ครับ
แต่โอเค อืม
ปกติกินเผ็ดไหมครับน้องแอร์ปอ
ต้องทำไม่ธรรมดา
อ๋อไม่ค่อยค่ะ
ไม่ค่อยกินเผ็ดนะ
ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อจ้ะ
นี่
<laughs>
มีอย่างติดปลาห้าเข้าไปหนึ่งตอนละ
อืม
กินได้เนาะ
ได้จ้ะ
อื
อืมอร่อย
ม
อร่อย
อวีระใช่ไหม
เห็นสีแบบนี้นี่อร่อยนะคะ
ครับภาษาน้องแอร์ปออวีระหรือเปล่าอร่อย
อุย
ฮะอุ้ยเหรอ
อุ๊ย
อุยเจเจ
ฮะ
ฮะทำไมไม่เหมือนกันอ่ะ
กะเหรี่ยงโป
กะเหรี่ยงโปค่ะ
อ๋อเหรอ
ส้มตำ
คือคือพี่ยังสับสนระหว่างกะเหรี่ยงโปกับกะเหรี่ยงสกอร์น่ะงง
กะเหรี่ยงโปกับกะเหรี่ยงสกอร์พูดคนละภาษาค่ะ
อืม
เหรอ อย่างพี่พูดว่าอาวีระนี่คือกะเหรี่ยงสกอร์
ใช่
อุ้ย
ใช่ค่ะอาวิละ อาวิละอังน่าจะประมาณกะเหรี่ยงสกอร์ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นกะเหรี่ยงโปเขาจะพูดอุยอุยเจเจแปลว่าอร่อยมากๆค่ะถ้าเป็นอุยเฉยๆก็อร่อย
อืม อุยเต้เต้ อ๋อ โอ้สงสัยต้องได้มาเรียนรู้ภาษากะเหรี่ยงจากน้องแอร์ปออีกครั้งหนึ่งมั้งเนี่ย <laughs> ครับ
ยินดีเจ้า <laughs>
ครับโอ้จ้ะ
<laughs> ส้มตำเขาเรียกอะไรเนาะ
งั้นเดี๋ยวรอ เมนูต่อไป
ส้มตำ
ก็ส้มตำ
เอ่อ สกุย
โอเค
สกุย
สกุยเคอังชึง
อ๋อสกุยเซอังชื่อ
โอ้ยาวนะเนี่ย
สกุยเค อังชึง
เคอังชื่อ
สกุยเคแปลว่า มะละกอค่ะอังชึงแปลว่าตำ
อ๋อ อืมเนี่ยโอ้โหภาษาใหม่เลยนะเนี่ยมันได้เรียนรู้กันใหม่เลยนะเนี่ยครับอ่ะเดี๋ยวรอเมนูต่อไปเนาะ
โหภาษาใหม่เลยนะเนี่ย
ครับว้าว
เจ้า
มาแล้วกุ้งฝอยทอดแล้วก็
ว้าว
ต้มแซ่บหรือเปล่า
ต้มยำต้มยำปลา
อือหื
ปลาอะไรปลาบึก
อ
ว้าวมาที่ต้องกินปลาบึกนะแล้วก็เมนูนี้เนาะ
ครับกุ้งฝอยทอดนี่เขาบอกว่าเด็ดครับ
เด็ด แม่เห็นไหมหรอ
ขอบคุณครับว้าวนี่ปลาบึก
ว้าว
มาเขื่อนก็ต้องกินปลานะครับนะครับอร่อยอร่อยเลย
ใช่ค้างปลาทอดสมุนไพรนะคะ
ครับอือหือเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ
หอมๆเลย
นี่ครับดูเนื้อปลาบึกครับ
เด้ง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 
เด้งเด้งครับ เด้งดึงเด้งดึงครับ
อือหือ แม่กินได้เนาะปลาใหญ่ ปลาบึกนี่ปลาใหญ่นะจ๊ะ
ครับ นึกถึงลุงสมบูรณ์จริงนะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าคงได้เจอลุงอีกครั้งนะครับ
อืม
ขอบคุณเจ้า
โอ้ ชิมเลยเนาะกินเรื่อยๆชิมเรื่อยๆเลย
<laughs> ครับ
น้ำซุปเป็นไงบ้าง
ภาภาษาน้องแอร์ปอนี่ถ้าน่ารักรอแอระหรือเปล่าครับ
ได้ค่ะได้รอแอละรอแอละก็ได้ค่ะ
ได้ ได้ใช่ไหมครับอ๋อ
ค่ะแต่ว่าภาษาน้องจะส่วนใหญ่จะไม่มีคำชมว่าน่ารักจะมีแบบสวยแค่นั้น
อ่ะ
อ๋อ
กี
กี่
ค่ะ
กี่
กี
โอ้โหสั้น
โอ้
แค่นั้น
เดียว
จ้ะอะไรครับชิมชิมน้ำซุปหน่อยกี่
กี่
อืม
อืมเป็นไงบ้างเข้มข้น
เข้มข้น
แซ่บค่ะ
แซ่บเลยนะครับ
อุ้ยเจเจ
น้องต้อง
อุยเต้เต้อ่าได้ศัพท์ใหม่ละอุยเต้เต้นี่คือคือกะเหรี่ยงโปอ่
ลำแต่แต่ นี่
เจ้า
าอุยเต้เต้
ชิมกุ้งอร่อยนะ
ครับเอาเลยนะกุ้งเลยกุ้งฝอยทอดครับ
หนู จัดเลยจ้ะ
อันนี้คือมาที่นี่ต้องกินครับเพราะว่า
เมนูฮิตฮอตอร่อยสุด
เป็น ฮิตที่เขื่อนเลยครับเพราะกรอบอร่อยสดนะครับชิม อื้อหือ
อืม
อร่อยไหม กรอบกรุบกรุบกรุบ
ครับ
อร่อย
อุ้ยเต๊ะเต๊ะ
ปกตินี่กินปลาหรือว่ากินกุ้งครับที่ชอบหรือว่ากินได้หมดเลย
กินกินปลาค่ะ
อ๋อกินปลาเหรออ๋อเดี๋ยวค้างปลาทอดเนาะปลาทอดสมุนไพรเปล่าครับ
ปลาทอดสมุนไพร ค่ะ
อืมอ่ะคุณเองชิมหน่อยเป็นเป็นไงบ้าง
อืมเข้มข้น
<laughs> ใช่ค่ะเข้มข้นอร่อยด้วย
<laughs>
อุ้ยเต๊ะเต๊ะเนอะ
เอออุ้ยเจ๊เต้นเนอะ
อุ้ยเต้เต้ หรือว่าลำแต้แต้เนาะ
อืม สามรส
เจ้า
อืม
เปรี้ยวดี
ครับ น้ำลายไหลเลย
กุ้งก็น่าอร่อยนะเนี่ย
ครับชิมชิมชิม รออีกหนึ่งเมนูครับ
กินแบบนี้เลยนะจิ้ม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  อุ้ยเต๊ะเต๊ะ อืม
อือหือ ฟินเลยนะครับ
ล้ำ ล้ำขนาด โอ้โห
โอ้โห มาแล้วอีกหนึ่งเมนูครับ
ปลา
ทับทิมทอดกรอบสมุนไพรใช่ไหมครับ
ใช่
น้อง แอปเปิลชอบกินนะครับปลาครับ โอ้ท่ามกลางฝนตกไปๆครับปลาเราก็ได้เวลากินเลยจ้ะน้องแอร์ปอครับ
กินปลา จัดเลยจ้า ตอนดีป้าลง
ครับผมเองเอาเลยครับน้องแอร์ปอเลยครับ
ให้พี่นกเอี้ยงเปิดก่อน
ครับผมเองเปิดเลยอ่ะว้าว
โอ้เนื้อเด้งๆเลย
ครับเนื้อเด้งๆเลยครับปลาทับทิมทอดกรอบสมุนไพรครับว้าว
มาเลยจ้าน้องเอาเลย
แอร์ปอเลยจ้ะ
จัดไป สามรส
เจอกันครั้งแรกก็พากันกินอย่างเดียวเลย
<laughs>
<laughs> ครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าคงจะได้มีโอกาสไปเที่ยวที่บ้านของน้องแอร์ปอเนาะครับ
ได้เลยค่ะ
ครับอืม สามรอบนะครับ
คำโตๆเลย
ครับ ก็ลูกค้าก็เริ่มทยอยเข้าร้านแล้วนะครับ
อืม
เป็นไงบ้าง
อืม
อืม
มาเลย ร้อนนะ
ไม่ธรรมดาร้อนร้อนเป่าก่อนน้องแอร์ปอเป่าก่อน
โอ้ร้อนจริงด้วย
<laughs> เดี๋ยวจะร้อนแบบพี่นกเอี้ยงครับ อื้อหือ
อืม
เป็นไงใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
ใช่เลยนะครับ
เอ้ยเจ๊เจ๊
อุยเต้เต้โอ้โหอุยเต้เต้นะครับ
อืม เนื้อเด้งๆเลย
โอ้โห ครับ นี่ก็เป็นการกินข้าวในยามกลางวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะพาน้องแอร์ปอไปดูที่ตลาดเห็ด
อืม
นิดนึงนะ
ฝนตก
ครับท่ามกลางฝนตกเดี๋ยวก็เก็บบรรยากาศให้เพื่อนรับชมไปด้วยนะครับนะครับอ่ะ
กลางร่มเอา
กินกันก่อนเนาะกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ
ค่ะ
ว้าว อร่อย กินสามรส กินข้าวสวยครับ บรรยากาศดีๆอย่างนี้ ครับ ปลาบึกครับ สดน้ำร้อนๆเนื้อเด้งๆ อร่อยครับ น้องน้องแอร์ปอว่าไม่หิวเท่าไหร่
ต่อต่อต่อเด็กๆหมดทุกอย่าง
โอ้โห หมดทุกอย่างเลยนะ
เจ้าล้ำขนาดห้าร้อยหกสิบบาทมาแปลงเลยเจ้า
ครับ โอ้ไม่แพงเลยกินหลายอย่างมาก
กินตั้งหลายอย่างข้าวคนจานอีกน้ำอีก
ครับ
น้ำแข็งแหมป้าโท
เดี๋ยวขากลับจะแวะตลาดเห็ดนิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
เผื่อเอาไปทำเมนูเนาะน้องแอร์ปอชอบเห็ดไหมครับ
เจ้าเจ้า
ชอบเนาะ
กินกินเฮ็ดไข่ห่านก็
เจ้า ทำทำแกงเห็ดไข่ห่านไป
อ๋อ
เตือนนั้นจ้ะ
แต่คนดอยที่เราไปนี่คือเปิ้นมากินเฮ็ดไข่ห่านเปิ้นกลัวอ่ะ
อ๋อ อืม อื
อ๋อจริง
ม ครับ
เปิ้นนึกว่าเห็ดพิษ
ได้เลยเดี๋ยวแวะไปดูตลาดเห็ดนิดนึงเนาะ
จ้ะ จัดไปค่ะ
ครับโอ้โห ครับหลังจากกินข้าวเสร็จก็พาน้องแอร์ปอมาชมตลาดเห็ดข้างทางเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับปักป้องกัน
เดี๋ยวจะพาไปดูเห็ด
ได้เลยอ่ะลองลื่นนะหนู
สบายมากค่ะ
<laughs> ครับ
นั่นคือขมิ้น
โอ
เห็ดขมิ้น
้
โอ
จ้า
ขอดูเห็ดหน่อย
้
กำลังมาจ้า
นะครับแม่เอาลูกไหนมาครับเนี่ย
เอาไปเก็บมาจ้า
ในป่าเนาะ
จ้า
ว้าว
เห็ดขมิ้น
อันนี้เห็ดขมิ้นนะครับ
จ้า
เห็ดขมิ้นจะสีเหลืองแบบนี้
จ้า
อันนี้เห็ดอย่างครับเนี่ย
อันนี้เห็ดโคนจ้า
เห็ดโคน
จ้า
โอ
เห็ด้โคน
เฮ็ดอย่างแน่ เห็ดขมิ้นจ้า
ครับเห็ด
ขมิ้น
จ้า
โคน เห็ดลมหรือเปล่าเนี่ยอ๋อนี่เห็ดเห็ดไข่ห่านหรือเปล่า
อันนี้เห็ดลมจ้า
ค่ะ เห็ดลม
อันนี้เห็ดลม
จ้าเห็ดลมจ้า
อร่อยนะเนี่ย
แล้วก็มีเห็ดไข่ห่านด้วยครับ อืม ครับ
น้องเคยกินเห็ดในห้อง
เห็ดเห็ดนี่จะเห็ดลม
แต่ฮดเห็ดลม
จ้าเห็ดโคนจ้า
เห็ดโคนจ้ะ
อ๋อ
เห็ด
เห็ดเห็ดขมิ้น
เดี๋ยว
เห็ดขมิ้นโคใส่ไข่อ่ะ
ยังเนาะ เคยละคะ
เกิดแล้วจ้ะ
โอ
น่าจะได้เอาเห็ดไปทำอาหารนิดนึงนะ
้ สวยเนาะ
เพราะยังรังสรรค์เมนูอะไรดี
โอ้ว่าน้ำพริกเห็ดขยากนี่
ครับ ลองดูกันเนาะ
เห็ดโคน
ส่วนใหญ่จะกินเห็ดนี่จ้ะ
นี่จานตะไดแม่
ห้าสิบบาทจ้ะ
ห้าสิบบาทนะครับนะ
น้ำน้ำพริก
ก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะตลาดเห็ดนะครับโอ
เห็ดโคนนี่ต้มยำ
้ ครับ
จ้ะ
ขมิ้นคั่วใส่อันนี้ก็ห้าสิบจ้ะ
อันนี้สามบาทจ้ะ
เห็ดขมิ้นซาวบาท
อ๋อ
หัวยี่สิบบาทนั่นเองครับ ครับ
มาดูละเผื่อได้อุดหนุนร้านอื่น
ครับ เห็นว่าแม่ไปซ่อนตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเนาะ
ที่ไหนแม่ดอยไหนน่ะ โอ
โดย
้
ในเขื่อนจ้ะ
โอ้ล่องเรือไปเลยกันเนี่ย
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ว้าว
ไปส่งเมื่อคืนจ้ะ
ไปหาตอนกลางคืน
ไปส่งตีหนึ่งตีสองก็ขึ้นไป
ครับ
นั่งเรือไป
ส่ง ไปเอาไฟฉายไปส่องมาจ้ะ
นั่งนั่งเรือไปแล้วเพื่อ
อ๋อมามาได้ขึ้นเรือจ้ะเพราะเพราะมันมันได้ข้ามอันเนี้ย
อื
เขื่อนอ่ะ
ม
นี่ดอยดอยนี่ดอยนี่ไป
สุดยอด
ครับ สุดยอดเนาะ
ดอยนี่จ้ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปขอบคุณครับ อ่ะ นี่เห็ดอะไรเอ่ย
อ้านพร้อมตีนะ เฮ็ดลมเหมือนกันเจ้า
เห็ดลมเหมือนกันเนาะเห็ดลม
เจ้านะเฮ็ดโคนเจ้า เจ้าเขาไปส่องเมื่อคืนกับแฟนไปส่องอ่ะแฟน
เห็ดโคน มีหนอด้วยเนี่ยหนอครับ
เจ้านอนไล่ต้มเจ้า
หนอไร่ต้ม มะลิดไม้เนาะ
เจ้า
ไม้ก็ว่าอเมริกาแน่
โอ้เห็ดก็ถือว่าเยอะอยู่นะเนี่ย <laughs> ปกติน้องแอร์ปอไปหาเห็ดบ่อยไหมครับเนี่ย
ไม่บ่อยค่ะ
ไม่บ่อยเนาะเห็ดภาษาบ้านน้องเรียกว่าอะไรครับ
ค่ะค่ะ
คา
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ขิงข่านะ
ไม่ใช่ค่ะค่ะแต่ว่าเห็ดเห็ดเขาเรียกว่าข่า
เป็น อ๋อเห็ดว่าข่าเนาะโอ้งี้ถ้าพี่ขึ้นไปบ้านน้องนะถ้าว่าเรียกขาได้ผิดแน่นอนเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเขาอาจจะสับสนได้นะเรียกอ่าขอเอาขาใส่อาหารหน่อยไม่ใช่ขานั่นคือเห็ด
เจ้าเอาไป
น้องก็กินก็
เคยกินเจ้าเจ้าคณะเลยพัดมารี
เจ้า
เอ็นชาเอ็นชายเอ็นชาย
ไหม
อืม
ขายยังได้นี่เอาไปเผานะแม่เนาะ
พักเก้าบาทเจ้า
ครับอืม
แม่กินยังได้ก็เตือ
อืม
เหมือนกัน ไปเผา โอ้เอาไปเผาสักอัน
ครับ
อันนี้ขายจะได้ค่ะ
เก้าบาทค่ะ
สามบาท
อันละกะ
เจ้าอันละเก้าจ้ะ
อ๋อ ความรู้ใหม่นะขาของน้องก็คือเห็ดนะ <laughs> แต่ว่าขาภาษาน้องจำไม่ได้
ค่ะ ไม่ถ้าถ้าถ้าเป็นข่าข่าข่าขิงอะเขาจะเรียกว่าเอ่ยชาย
<laughs> ครับ เอ่ยชาย
ใช่ค่ะ
อ๋อเอ่ยชาย
เอ่ยชาย
อ๋อครับครับครับ
เก้าบาทเก้าบาทขอบคุณเจ้า
อืมแล้วนี่นะครับบลิตไม้นะครับอันนี้ภาษา ครับ
มะลิไหม
เนี่ย
ครับ
เรียกไหม
จำไม่ได้
ตะแคแซ ตะแคแซดอกแกแซดอกแกแซ
ดอกเกเซ
ดอกแกแซโอ้ชื่อเรียกแปลกเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ ดอกเกเซ
ดอกแกแซเนาะ <laughs> ครับจ้ะเลยครับ
แปลว่ามะลิไม้
มีอะไรอีกไหมเอ่ยโอ้มีผลไม้ขายด้วยน้องไอปอซื้อได้นะจ๊ะเอาม่วงๆไหม
อ๋อได้เหรอคะ โอ้แตงโมได้ไหมคะ
<laughs> ครับอ๋อชอบแตงโมเหรอเร็วเลยเลยคนเอี้ยงอุดหนุนแตงโมหน่อยน้องไอปอชอบกินแตงโมครับ
หมองนาทองอะค่ะเอ้า
ครับ ครับเอาเลยครับ ถุงกี่บาทครับเนี่ย ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทค่าถุงนะครับเอาแตงโมถุงหนึ่งครับ
ถ้าแตงโมภาษากะเหรี่ยงนะคะเขาเรียกว่าไตต่อค่ะ
อะไรนะ
ไตต่อ
ไตต่อ <laughs> แตงโมไตต่อ
ค่ะแตงโมนะคะ ใช
อ๋อนะต้องอยู่ด้วยกัน
่ โอ้วันนี้พี่ได้ภาษาแบบ <laughs>
เยอะเลยต้องอยู่ด้วยกันบ่อยๆนะถึงจะรู้ภาษานะครับอ๋อจ้ะ อ่ะอุดหนุนแตงโมก่อนไตต่อ เนี่ย มีเห็ดต่างๆมากมายนะครับว้าว ตอนแรกนึกว่าฤดูเห็ดจะหมดแล้วแต่ยังมีอยู่นะครับ
มากับฝน
ครับวันนี้มากับพร้อมกับความชุ่มฉ่ำนะครับน้องแอร์ปอของเรา
นี่กำลังไปไข่กันเลย
ครับ
โอ
โอ้เห็ดไข่ห่านหรือเปล่า
้
แม่นเจ้า
แมน
เห็ดไข่ห่านครับ อืม อืมมีพริกด้วย
โอ้เห็ดโคนนี่เขาไปไปเป็นไรฮะ
ครับ ไตต่อนะ แตงโม <laughs> ภาษาแปลกดีครับ
ค่ะ
โอ้มีสุดนู่นด้วยครับ ว้าว
สุดลูกหูลูกตาเลย
ครับ ส้มโอก็มีครับ อ่ะ
กระเถอะ
ไปเลยจ้ะได้แล้วรู้ละผลไม้ที่ชอบคือแตงโมเนาะ
แตงโม
<laughs> ครับ
เห็ดโคนก็เยอะเนอะช่วงนี้
โอ้ เห็ด
โคน
นี่
เยอะแยะมากมายครับ
โอ้
ตามหาวัตถุดิบไปทำอาหารก่อนนะครับ
สิบยี่สิบห้าสิบ
เห็ดเยอะแยะจริง เห็นแล้วแบบนึกถึงตอนที่เราไปหาบนดอยนะคุณเองนะ ลื่นหกล้มกันเป็นว่าเล่นเลยครับ
นี่ไงเห็ดโคนทั้งนั้นเลย
ครับ
เอาห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท เห็ดโคนนะว้าว
โอ้ แวะมาอุดหนุนได้เนาะหน้าเขื่อนแม่กวง
ครับ ทางเข้าเขื่อนแม่กวงนะก็มีวัตถุดิบต่างๆมากมายมาทำอาหารนะครับเป็นเห็ดนะครับ โอ้
โอ้เห็ดแป้งเห็ดป่าเนี่ย
ครับเห็ดเยอะมากครับ
อย่ามาใหญ่
โอ้โห อันนี้เห็ดบนดอยเนาะครับเห็ดป่าของจริง
ค่ะเห็ดป่า เจ้า
เจ๋วเลยครับ
โอ้นี่นี่
<laughs> นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ว้าว
โอ้เห็ดแดงมาก
เห็ดแดง
โอ้
เคยถูกมั้ย
บอกเคย
ไข่เจ้า
ไม่เคย น้องเคยบอก
ครับ
นี่กำลังล้างนะขอโทษเวีย
เห็ดสวยๆเนาะ
ข้างหลัง
โอ้เห็ดข้างหลังนั้นสวยมากเลยเห็ดยังไงครับตลาดเนี่ย
ไข่ห่าน
อ๋อ
ได้มามันใหม่เลย
เห็ดไข่ห่าน
มันไม่ได้นัก
ครับโอ้ได้ไปกาดครับเนี่ย ก็ยังคึกคืนนะครับตลาดเห็ดยังไม่หมดฤดูนะ
แกง
ครับ
ส้มหรอ
โอ้โห
น้ำเหลือเฮ็ดห้าก่อน
โอ้นี่เห็ดแดงเหรอ
เนี่ยเห็ดพึ่งเนี่ย
เฮ็ดพึ่งหวานลูก
เห็ดพึ่งหวาน
สวยเดียวไปจานหนึ่ง
จ้า
อันนี้เอาไปยังไงกินนะครับเนี่ย
ไปแกงส้มลูก
แกง
แกงส้มนะ
แกงเหมือนเห็ดแห่น่ะ
แกงเฮ็ดห้าน่ะแต่ลำกว่าเฮ็ดห้า
โอ
อ๋อ
เฮ็ด้ห้ามันมืดแต่อันนี้มันมืดนี่มันล้ำกว่า
ครับอืม
อันนี้จานอร่อยห้าสิบเจ้า
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบ
แตกแล้วเนี่ย
หวานหวานค่ะจานเดียวกันลูก
จ้า
ครับ
น่าอร่อยแกงก็ยอดมะขามก็ใส่อ่ะ
หนูไปทำอาหาร ครับ อันนี้ใกล้หมดฤดูเห็ดแล้วยังครับเนี่ย
ใกล้พอแล้วมันจะออกมันออกจะหยดจะยอยมันออกมันนักอ่ะ
อ๋อครับครับครับ
ออกกำเล็กกำน้อย
แตกอยู่นะ
แตก
ครับ
แกงใส่ด้วยกันก็ล้ำลูก
ยังบอกเคยหันเลยเห็ดผึ้ง
เนาะ
แกงใช้ต้องการก็ล้ำว่ะ
เนาะ อืม
ออกก่อนก็ได้
จัดไปเนาะ
เฮ็ดละโงก
นี่ไปได้วัตถุดิบมาพร้อมทำอาหาร
อ่าทำอาหาร
เดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อครับ
อุ่นๆร้อนๆ
ถ้าแกแล้วจะมีกะ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
เจ้า โอ้ยจี
โอ
เห็ด้โคนกินบ่อยแล้วเนาะ
ครับ
ทำนะระวัง
โอ้อลังการครับอยากไปหาด้วย
เนี่ยเห็ดทองดำ
<laughs> ครับ
เข้าตรงใดมาบนไหมคะ
เจ้า
อลังการงานสร้างมากเนาะ
อลังการ
เห็ดพองดำ
เห็ดพึ่งดำเหรอ
อู้
เฮ้ยเนื้อแน่นหวาน
เห็ดตับเต่าเป็นหลังเด้อบ้าน
ใช่ค่ะ
บ้านย่าบ้านบ้านเราเห็นแล้วเอามากินนั่นเนี่ยขอขัว
ใช่เห็ดตับเต่า
แต่อันนี้
อ๋อ
แต่ที่นี่เพิ่งกิน
กินได้เนาะ
อันนี้แหมยังหนึ่ง
ว้าว
ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญนะ
มันอย่างแค่คนนั่นน่ะมีแค่คนแดงแค่คนดำแค่คนขาวอย่างมันเนี้ย
อ๋อ
อันไหนแม่
ครับ
พี่เมียเขาเห็นเขาก็กลัวเป็นพิษเนาะ
โอ้ตื่นเต้น ใช่ใช่เหมือนเห็ดพิษนะแต่ว่ากินได้นะ
กิน
กิน
อันนี้นะ
ได้
ได้แต่อันนี้มันมันจะมีรสขมจำลำหน่อย
ฮะ
ขมคนมากขมอ่ะมันจะแซ่บขมอร่อย
โอ
โล
ถ้าเป็นสีแดงน่าจะหวานอย่างเดียวบอกขม
้
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้า
ไอ้ลำมันแกว่าดูกันในลำนุ่มลำกว่า
มา ก็ได้วัตถุดิบต่างๆนะเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อครับน้องแอร์
อันนี้แล้วแต่คนมากที่เปิ่นลงมาจะมาเอาอีไปเห็นอะไรจ้ะ
ปอก็ยังอยู่กับเราอยู่นะ จ้ะเดี๋ยวไปเที่ยวบ้านพี่ดีกว่าเนาะ
ค่ะ
พาสาวกะเหรี่ยงมาบุกบ้านนะ
เฮ้ยมาโชว์
<laughs> จ้ะ
skill การทำกับข้าว
ได้เลยจ้าครับแอร์ปออยู่กับเราครับตับรื้อเนาะตับรื้อ
ค่ะ จับมือขอบคุณค่ะ
อ่าจ้ะบ๊ายบายเจอกันครับ
เอาอะไรเจ้า